มุ่งหน้าทางตะวันออกเฉียงเหนือ
นี่ กราบสวัสดี FC ชาวช่องทุกท่านนะฮะ ตอนนี้เราอยู่ road trip ของเชียงใหม่อยู่นะฮะ วันนี้นะฮะเป็นเวลาบ่าย เราก็จะนำทุกท่านนะฮะเดินทางไปเยี่ยมชมคาเฟ่ที่เปิดมานานแล้วนะฮะ แต่ว่ามีความแบบว่า popular นะฮะ ก็คือเราเคยมาแล้วแล้วประทับใจนะฮะในบรรยากาศแล้วก็รสชาติเมนูอาหาร ตอนนี้เรา
ต้องดูด้านหลัง วิวสวย
วิวหลักล้าน ตรงนี้จะไป
เออ
ยังบริเวณของดอยสักดอย ที่เป็นแบบตีนดอยสุเทพหรือซึ่งเขาข้างบนเคยมีคาเฟ่เก๋ๆอยู่ แบบเห็นแม่น้ำลำธารนะ แต่ตอนนี้เราจะมาอยู่ตีนดอยนะฮะ เพราะเดี๋ยวจะมีภารกิจต่อ ตอนนี้เราจะพาทุกท่านเดินทางไปที่คาเฟ่ de Oasis นะฮะ อยู่บริเวณใกล้ๆกับศูนย์ประชุมแห่งชาติ ศูนย์การแสดงสินค้านานาชาติจังหวัดเชียงใหม่นะฮะ เราจอดรถกันไกลมาก เพราะว่ามีผู้คนเดินทางมามากมายมาคาเฟ่ ไม่ใช่ มาดูวอลเล่
<chuckles>
ต้นโพเคยมาไหมคะคาเฟ่แห่งนี้
เออ แน่นอนเคยมาแล้ว
เคยมาแล้วนะฮะ มีความประทับใจในเมนูหรือว่าบรรยากาศอะไรไหมฮะ
เออ ลืมไปแล้ว
บรรยากาศอุ้ย บรรยากาศมันจะเหมือนบาหลี
<laughs>
แต่เราจะต้องดูก่อนว่าร้านจะปิดไหม เราอยู่กันที่คาเฟ่
อ่า
de Oasis จะมีบรรยากาศแบบสีเขียวๆ ประตูแบบเขียวๆ นี่เป็นจุดแลนด์มาร์คถ่ายรูป บาหลีโอ้ย
มีอะไรอ่ะ อ่า
มีสาม ตอนนี้เรานำทุกท่านมาอยู่ด้านในของร้าน Cafe de Oasis
อ่า
ตอนนี้เราก็เคยนั่งมาแล้วนะฮะมีความคุ้นเคยเพราะบรรยากาศแบบอบอุ่นเหมือนนั่งอยู่ใต้ถุนบ้าน
<laughs>
นะฮะเรามาดูเมนูนะฮะมีเมนูอาหาร นะฮะเป็นแบบ
แต่วันนี้
แต่เรากินมาอิ่มมาก
อืม
เราก็เลยจะมารับประทาน soft drink
อ่า
หรือว่าเมนู Coffee and Tea Coffee Lover Culture Tea Chocolate นะฮะ แล้วก็สมูทตี้ต่างๆ พิซซ่า
อ๋ออยากกินคาราเมลมาคิอาโต้
แล้วก็เมนูเหมือน breakfast
อืมพิซซ่า
แล้วก็มีแบบของหวาน
ขนมปังสลัด
honey toast
อ่าเอาไหมกี่โมง
อาหารเช้า appetizer ซุป อาหารแบบชาวต่างชาติ สลัดนะฮะ
<laughs> อาหารคนเมืองไม่มีเลย
main course เอาเป็นข้าวก็มี ข้าวต้มไข่เจียวราดกุ้ง เป็นแบบพาสต้าก๋วยเตี๋ยว
หรือจะ
ของหวาน
เออ
แล้วก็เมนูแบบแอลกอฮอล์
อืมอุ้ยกินเค้กสักหนึ่งไหม
อืม
เอาก็
เมนูเยอะดีเนาะมา textbook
เมนูเยอะมาก
อ่า <laughs>
ตอนนี้เรามีความสนใจอยู่ที่
เปิดให้เปิด
เราจะกินอะไรที่แบบไม่ต้องลุกฉี่บ่อย
ฉี่ได้แม่
จริงเหรอฮะ
<laughs> มันมีห้องน้ำอยู่
กะ
เออ
Garden Coffee หนึ่งที่นะครับ แล้วก็เป็น mango smoothie หนึ่งที่
เดี๋ยวเอาเป็นแก้วกลับบ้านหรือว่าแก้วกินที่นี่
ค่ะ เอาแก้วกลับ
แก้วกลับ
แก้วกลับบ้าน
บ้าน
บ้าน
ครับ แต่ถ้าแก้วกลับบ้านตัว rosin จะไม่ได้เทแบบนี้นะครับไม่เป็นไรเนาะได้ครับ
อ๋อไม่เป็นไรใส่มาเลยครับ
เป็นแก้วเททั้งหมดนะครับ
ค่ะ
ครับ
ไม่รู้ว่า
อืม
ตอนนี้เมนูที่เราสั่งมาถึงแล้วนะฮะ ก็คือเครื่องดื่ม 3 ชุด แล้วก็มีเบเกอรี่ เป็นเค้กมะพร้าว มีการมาเสิร์ฟพร้อม QR code
คือ QR code อะไร
ต้องมาดูกันนะฮะ สแกนมาแล้ว
สรุปแล้วคือ
เป็นเพจร้าน
<laughs> ไม่ใช่ร้านนี้เป็นร้าน
ขางๆ
ร้าน้
เพราะว่า
ฝากหยอด
มีการแฮก เออ
ให้ดีกว่า
ความโป๊คือยังไม่ได้ติดตามแต่บอกว่ามาหลายรอบ รอสปอนเซอร์
อืม
แล้วเมนูเครื่องดื่มมาถึงแล้วอันนี้เป็น Mango Smoothie
ขอสมูทตี้อีกทีสิ
Smoothie แล้วก็อันนี้เป็น Blueberry
มิสเบอรี่
นี่ Mixed Berry Smoothie แล้วก็อันนี้เป็น
Rose in the Garden อ่า
Rose in the Garden เป็นแบบ
เป็นอเมริกาโน่
ผสม
ผสมความซ่าของดอกไม้ ไม่รู้
ซ่าของอะไรไม่รู้น่าจะเป็นโซดา
ไม่แต่ว่าเขาบอกว่าไม่ใช่โซดา
ขวด 7 บาท กา
คล้ายๆอ่า
งั้นเราต้องมาลองชิม
อืม
ให้ต้องโพชิมก่อน
อืม
มีความ เก๋
อ่าหวานหวานเล็กๆและมีกลิ่นของดอกไม้ เออแล้ว
ดอก
จำนวน
มีความ
อะไร
น่าจะดอกทอง
ไม่ได้กลิ่นนะข้างในแต่ได้กลิ่นข้างนอก ดอกไม้สี
สีทองอืม
พอ เออ แล้วมีเหมือนเป็นแบบว่า
อืม
อ่า อ่า
นี่เป็นใบโรสแมรี
โรสแมรี่แล้วก็อันนี้เป็น
่แล้วมีส้ม อันนี้น่าจะเป็น
ชินนามอนนะ
กะ
อบเชย
อบเชย
อาจจะเป็นกิ่งไม้ที่ตกลงมาตะกี้ตอนเสิร์ฟ
เอ กิ่งของ Oasis เพราะว่ามีต้นไม้เยอะ
อ่าเป็น signature อ่า
นะฮะ
โอเค
เราจะมาลองชิมเมนูต่อไปเป็น mango smoothie เสิร์ฟมาเป็นเหมือนแบบข้าวเหนียวมะม่วง ราดแบบ กะทิหรือว่าซอส หรือว่าเป็นโยเกิร์ต
เออ นั่นกูกระได้กะทิไปกัน
อืม
อุ้ยแต่บรรยากาศฝนตกดูอยู่ใน
อื ม
มีฝนตก
ป่าเหมือนอยู่บาหลีเลย
เป็นหัวอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เคย
เป็นมะม่วงโยเกิร์ต
เอออันนี้ด้วย
แต่มีการ โรยด้วย
เลมอน
เพราะว่าอะไรทำไมถึงไม่ใส่มะม่วง
ก็มันส้มประมาณอย่างน้อย
โอ้มันใจก็
มะม่วงมันหวานไง ก็คือเปรี้ยวหวาน
หรือว่ามันเหลือ
เปรี้ยวหวานมันเนี่ยนะ
หรือว่าตัดทิ้งไว้แล้วแบบ
สีแม่สี
เป็นสีอ่า
เราใช้ผลไม้จริง
อ๋อ
นะตามที่เขาบอกเมื่อกี้
โอเคพอมะม่วงอยู่ข้างในแล้วเขาบอกเป็นมะม่วงสด
อืม
นี่จะเป็น mixed berry
ชิมซิ
น่าจะผสมเบอร์รี่หลายอย่าง มีความฝาดเปรี้ยว
อ่า
เป็นเบอร์รี่จริง ไม่จ้อจี้ สมโยเกิร์ต
แก้วเป็นแบบ
แต่ว่าเขาใช้หลอดแบบ
ไบโอ
ไม่ใช่จานหลอดพลาสติกจ้า
เออ เออคือแบบ
เอา
แต่ความรู้สึกเหมือนใช้หลอดกระดาษ
เอ้าก็มันเป็น
กะพลาสติก from
พลาสติก ฟอร์มแพลนก็คือมาจากพืช
plants อ่า กะ
มันก็คือพลาสติกจ้า
ก็คือหญ้า
อ๋อ
เอ้าสรุปเป็นพลาสติก
จากจมูกเต่า
อืม
ใช่ไหมไม่ใช
ไม่แพง
่
อืม
ถึงแพงก็ย่อยสลาย ไม่ใช่หลอดเต่า
โดยรวมถือว่ามีความ high-end ของสมูทตี้
อ่
อืม
เพราะมีการเสิร์ฟมาแบบ
า
โอ้ยฝนตก
ที่น้ำย่อย
แล้วก็ มีแบบ ตัวครอบ
อืม
เพื่อให้ดู ให้ถือได้ นี่จะเป็นภาชนะแบบกลับบ้าน แต่ว่ามันจะมีภาชนะแบบกินที่นี่น่าจะเป็นแก้วแบบหรูหราหมาเห่า
อันนี้ ล้างได้ลดการใช้พลาสติก
อ่า โอเค เอาไปเดี๋ยวเราจะไปชิม
มันไม่เห็นข้างในมันเป็นกระดาษ
เค้กนะฮะเนาะ แต่เราขอถ่ายรูปก่อน ตอนนี้นะฮะเราจะมาชิมเมนูเบเกอรี่นะฮะ เสิร์ฟเป็นแบบว่า ส้อม ส้อมลักษณะนี้เหมือนส้อมที่เขาเอาไปใช้ผ่าตัด <laughs> ที่เขา
พัตตาถี
ที่เขาใช้เอาไว้แบบ
แหวกเนี่ย
แหวก แหวกท้องเพื่อให้ไส้โผล่ออกมา ซึ่งมันเป็นแบบแหวกอย่างเงี้ย
อีบัวขออันนี้
แท็กเตอร์
เออแทรกเตอร์
ขึ้นรูป
เดี๋ยวให้ขึ้นรูป
เปรียบเทียบ
แบบแหวก
ก็กู้ไปเรื่อยก่อน
แต่แหวกแบบให้ไส้มันโผล่ให้มดลูกโผล่เพื่อที่จะง่ายต่อการผ่าตัด
อันนี้ปักกิ่งเตอร์ขวาอีบูค่ะ
เออ
เออ เราจะมาชิมกันนะฮะเป็นเค้ก
ได้เลยชิมเลยจ้า
ความหวาน100ให้
ความหวาน 80ก็คือหวาน แต่มันจะมีความ หอมของ มะพร้าว ที่น่าจะมีการขูดแบบสดๆ ที่ไม่ใช่มะพร้าวแบบ เป็นมะพร้าวแบบ ใหม่ แล้วมีความแบบลงตัวของเนื้อเค้กกับ
อืมอร่อยนะ
มะพร้าว
อืมอร่อย
เนาะ มีความแบบยังไงรสชาติ
เนื้อฉ่ำ อืมหวาน
หวาน
อืม
เข้ากันได้ดี นะฮะเนาะ
น่าจะเป็นมะพร้าวจากเกาะฮาวาย
อืม ไม่ใช่เหมือนบาหลี
ไม่ใช่ค่ะ
มะพร้าวจากบาหลี
น่าจะตลาดก้อมตลาดประตูก้อม หรือตลาด น่าจะเป็นตลาดแถวนี้
อืมอืมอร่อย
โอเค
นะต้องกิน
กินแบบไม่หยุดนะฮะ
อืม อืมอร่อยมาก
อร่อย ตอนนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะให้ดูบรรยากาศภายในร้านนะฮะก็คือ จะตกแต่งแบบ อยู่ใต้ถุนบ้านแบบ สไตล์ modern มีไฟแบบ เหมาะกับการถ่ายรูปเป็นไฟแบบสตูดิโอ ซึ่งมีจุดถ่ายรูปอยู่เยอะแยะมากมายนะฮะ เจ้าหน้าที่แบบโปรโมทให้เราไป ถ่ายหลังร้านบ่อยมากถึง2ท่าน เราจึงไปดูนะฮะก็ได้พบกับ บรรยากาศหลังร้านที่แบบมีจุดถ่ายรูปมากมายนะฮะเดี๋ยวเราจะให้ดูตัวอย่างรูปนะฮะ
ปึ้ง
ซึ่งก็สามารถมาถ่ายรูปตามได้นะฮะเนาะก็ เขาบอกว่าเวลาแบบ ไฟแบบ ไม่ตกใส่หน้าจะทำยังไง เขาบอกว่า
ไปโยกใส่หน้า
ไอ้โยก อยากโยกไปตรงไหนให้โยกเพราะฉะนั้นไม่เป็นปัญหากับ นักรีวิว เพราะว่าสามารถหาเจ้าหน้าที่โยกไฟได้
เพราะว่าถ้าชอบแสงหิวแสง
หิวแสงก็ให้
ก็ส่องแสงให้ตัวเองไปเลย
ถูกต้อง ก็ถือว่าเป็นแบบกิมมิค ในการจัดร้าน นะฮะ
ไม่ได้คิดไปเองพนักงานแนะนำ
นะพนักงานบอก
แต่ระมัดระวังเพราะอาจจะ หลุดและปลิวใส่คนอื่น
ถูกต้อง นะฮะ ตอนนี้นะฮะเช็คบิลแล้วนะฮะสิริรวมนะฮะมูลค่าความเสียหายอยู่ที่535นะฮะถ้ามาอยู่3ท่าน1เมนูเครื่องดื่มบวกเบเกอรี่หารกันกินแบบ พอดีไม่อิ่มมากนะฮะ <laughs> ก็ คนละประมาณ778 บาทนะฮะเพราะว่าเราจะต้องกินแบบพอดี เราจะได้แบบว่า
คาจิกิ
ไม่มีความเสี่ยงในการเป็นโรค NCD นะฮะเพราะว่าแคลอรี่อาจจะเกิน
วันนี้กินข้าวมาเยอะแล้ว
ถูกต้องเลยเป็นบุฟเฟ่มาแล้วนะฮะ อันนี้เป็นแบบเมนูของหวานตบท้ายแม้ว่าเราจะตบท้ายที่ บุฟเฟ่มาแล้วก็ตาม
ลงท้ายได้ตลอดเวลา
ถูกต้องค่ะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีกิจกรรมต่อไปเพราะว่าเราอาจจะไม่ได้กินข้าวเย็น หรือเปล่า
กลัวอะไรฮะน้ำตาลตก
เราต้อง เก็บ แคลอรี่พลังงานไว้นะฮะ และตอนนี้เราได้รับประทานอาหารจนเกลี้ยงหมดแล้วนะฮะ
อืม
ก็คือ มีความอร่อย ได้มาตรฐานเหมือนเดิมของทางร้านนะฮะ ก็เหมาะสำหรับคนที่แบบ อยากหาคาเฟ่แบบนั่งชิลๆบรรยากาศดีๆนะฮะตกแต่งแบบว่า เป็นสไตล์แบบ สตูดิโอ มาถ่ายรูปแบบสตูดิโอก็แวะเวียนมาตรงนี้ได้นะฮะสำหรับ EP นี้ก็พาทุกท่านมารู้จักร้านใหม่ๆที่เปิดมานานแล้วนะฮะ พอเรามาเยือนก็เลยคิดว่ามันใหม่
ใหม่สำหรับช่องนี้
ใหม่สำหรับเรา
มาอีกทีก็ใหม่อีกแล้ว
โอ้ฝน
มีต่อไปต้องติดตามนะฮะว่า Yingbuarawong จะพาทุกท่านไปเที่ยวที่ไหนนะสำหรับ EP นี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ อย่าลืมฝากกด subscribe กดไลค์ กดกระดิ่งกริ๊งๆให้เราด้วยนะคะ